สวัสดีครับผม FC พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเนาะ ยายหนวดรายงานตัวอย่างเป็นทางการอีกคือเก่า มื้อนี้ยายหนวดก็เลิกงานแล้ว ยายหนวดกำลังสิไปหาแนวอยู่แนวกินในบัดนี้ยามมื้อแลง เพราะว่าค่ำแดดจักหน่อยแล้วเด้ เดี๋ยวนี้ก็ได้แดดก็เริ่มบดแล้ว แดดมันก็บ่ฮ้อนปานใดแล้ว ยายหนวดเลิกงานวังใดวังหนึ่งนี่ล่ะ กับครูที่เจ็ดตัดกล้วยสองรถ มื้อนี้ก็ได้ ยายหนวดก็ได้ พอดีว่าคิดว่าสิหาแนวกินแลงว่าซั่น ว่าปรึกษากันกับครูที่เจ็ดอยู่ เฮ็ดหยังกินแลงว่าซั่น แนวกินแลงหั่นก็ได้ ก็เลยว่าสิเข้าสวนเบิ่งมื้อนี้น่ะ เพราะว่าสวนยายหนวดก็เริ่มอุดมสมบูรณ์แด่จักเล็กจักน้อยแล้วละ เพราะว่าเฒ่าแก่ลาวก็เปิดน้ำมาตลอดเนาะ เปิดน้ำมาตลอดแล้ว เพราะว่าเพิ่นเล็งกล้วยเพิ่นเด้ เล็งกล้วย เอาหน่อกล้วย เอากล้วยชุดใหม่ว่าซั่นเถาะไปเนาะ อันชุดเก่านั่นก็ยายหนวดก็ไล่ตัดไล่เก็บไปเบิดแล้ว มีตัดตลอดปีกล้วยนี่ บ่มีเบิดจักเทื่อ ตัดได้จนฮอดพู้นละ จนเบิดปีว่าซั่นเถาะไป <laughs> ยายหนวดก็ได้ตะกร้ามาละบาดนี้ ยายหนวดก็ได้มาแล้ว ได้ตะกร้ามา ยายหนวดสิเข้าสวนก่อน สิไปเก็บผักเก็บเหยื่อมาไว้กินแลงซะก่อน สิล่ะ ปลูกไว้ก็พอได้กินเนาะ ยายหนวดสิพาไปเบิ่งสวนยายหนวดเด้อ บัดนี้เด้อ นี่จ้า สวนยายหนวดเบิ่งเด้อ โอ้ นี่กอตะไคร้ คู่สี่เจ็ดเราปลูกไว้ อันนี้บักเขือ บักเขือของยายหนวด เอามานำเชฟต้นนั่นละ อันนี้ก็ตะไคร้ สะระแหน่ อันนี้ก็บักเขือ โอ้ ผักบุ้งงามงามงามพี่น้อง ผักบุ้งเบิ่งเด้อ โอ้ แตกยอดเลย ยายหนวดสิมาเก็บไปผัดแลงนี่ละนี่ ผัดกินแลง อันนี้ก็บักเขือ พันธุ์บักเขือ อันนี้ก็มีขมิ้นด้วย มีทั้งขมิ้นนำ ยายหนวดก็ปลูกไว้ ขมิ้นก็ได้ อันนี้ก็กอตะไคร้ อันนี้ก็กอผักบุ้งนี่ โอ้ กำลังงาม กำลังงาม อันนี้ก็ผักอีตู่นี่ ผักอีตู่ ผักอีตู่บ้านเฮา นี่ล่ะ ปลูกไว้ก็ได้กินนั่นล่ะเนี่ย พี่น้องป้องปาย มันบ่ปลูกก็บ่ได้กิน นี่ อันนี้ก็ต้นบักเขือ ถ้ามันใหญ่จักหน่อยซะก่อน นี่ อันนี้ก็สาระแหน่ นี่ก็ได้เนาะ อันนั้นก็แม่น ทั้งพุ่นก็ต้นบักพริก ต้นบักพริก กอตะคอกตะไคร้ โอ้ กำลังแตกยอดอย่างงามเลย มันแตกยอด อันนี้ใบหูเสือเนาะ นี่เนาะ เอาไว้กินกับลาบ โอ้ย ยายหนวดสิให้มันขึ้นอีกจักหน่อยซะก่อน อยากได้ต้นมันใหญ่ๆ ว่าซั่นว่า อันนี้ก็ต้นบักพริกยายหนวด นี่ นี่แม่นเบิดแล้วนี่ โอ้ย กำลังสิงาม กำลังสิแดง อันนี้ก็แม่นเบิดแล้วนี่ พืชผักสวนครัว ใบกะเพรา ต้นบักพริก อันนี้ก็มีต้นอีตู่อีกทางในก็ได้ อันนี้ก็ต้นบักพริกอีกต้นหนึ่งของยายหนวด โอ้ กำลังงาม กำลังงาม กำลังเป็นหน่วย อำตามเลย นี่ กำลังเป็นหน่วยอำตาม ยายหนวดว่าสิมาเก็บบักถั่วมื้อนี้ นี่ละพระเอกของงาน บักถั่วเด้นี่ นี่กำลังงามเลย ขึ้นมาแล้ว เป็นหน่วยเป็นหมากเบิดละ ห้อยอำตามอยู่พี้เบิดละบาดเนี่ย พี้ นี่ละสวนยายหนวดกระไดพอได้เก็บอยู่เก็บกินไป มายายหนวดสิเก็บบักถั่วซะก่อนบาดนี่เก็บไปตำแลงนี่ละ เก็บบักถั่วยายหนวดก่อนบาดนี่ โอ้ย เทื่อละหน่วยสองหน่วย ไปพอได้ตำแลงเฮานี่แหล้ว เด้ นี่งามบ่ งามบ่ กำลังเป็นฝักงามเนาะนี่เนาะ กำลังเป็นฝักงามๆ เอ้ย ปลูกไว้ก็ได้กินสำหรับพืชผักสวนครัวนี่แหละ ผักปลอดสารพิษ ว่าซั่นว่า <laughs> เอ้ย ปีแรกเด้นี่ที่ได้กินบักถั่ว บ่แม่นว่าปีแรก คือว่ายายหนวดปลูกปีต่อปีเนาะ เพราะว่าช่วงหน้าหนาวปุ๊บนี่บักถั่วหรือว่าผักอิหยังนี่สิตายเบิดเด้ เฮาต้องเอาเบี้ยมันไว้ เป็นปีต่อปี ปลูกปีต่อปีเอาซั่นนะ บ่จั่งได้กิน แต่เฮาปลูกยาวจั่งซี้แล้วก็มันพอฮอดหน้าหนาวแล้วก็ตายเบิดนี่ ก็บ่เข้าใจคือกัน อันประเทศนี้ก็ได้ คันฮอดหน้าหนาวนี่ตายเบิด ผักอิหยังก็ได้ ยกเว้นว่าอันผักอยู่ในค่ำเพิ่นเนาะ เพิ่นดูแลรักษาเอา ผักในค่ำมันนั่นพืชเศรษฐกิจของเขา คือว่าเขาส่งออกต่างประเทศเนาะ อันนั้นก็ได้ เอ้ย เบิ่งอีกทางนี้ก่อนดูนี่ มีหลายอยู่ นี่ก็ได้ บ่ได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่ดอก มาพี่ ลางเทื่อก็ให้พี่ให้น้องมาเก็บเอาคือกันหั่นละ แบ่งกันไป แบ่งกันกิน ไม่ใช่แบ่งกินกันเนาะ แบ่งกันไปกินไปตำ ผู้ใดอยากไปผัดก็ไปผัดซั่นนะ นี่ งามบ่พี่น้อง โอ้ย งาม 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 อย่างแจ่มเลย อลังการอยู่ <laughs> นี่แหละตำบักถั่วบาดนี้ ยายหนวดที่ตำเผ็ดๆ แซ่บๆ เบิ่งซะก่อน กับต้มปลานิล มื้อแลงยายหนวดที่ต้มปลานิลกิน นี่แหละ ค่ำมาแลงมาก็หาอยู่หากินคือเก่าหั่นละ บ่ว่าสิอยู่ไสคือกัน อยู่บ้านอยู่เมืองเฮาก็คือกันนั่นล่ะ มันเป็นวัฏจักรของชีวิตเนาะ <laughs> นี่อีกบ่นี่โอ้ยนี่ ได้อีกจักสองหน่วยอยู่ เอาละเอาซะก่อนเอาซ้ำนี่ซะก่อนละพอได้ตำซะก่อนเนาะ เอาไว้ให้พี่ให้น้องเพิ่นมาเก็บไปกินน้ำเนี่ย นี่โอ้ มา โอ้ยอดกำลังงามยอด กำลังงามกำลังออกดอกงามๆเลยเนี่ย โอ้ยปลูกไว้กับ สี่ซ่าหาต้นพวกนี้นี่ก็ได้ทั่วก็ได้ อันนี้ก็อยู่นี่ออกมา มาได้แล้วบาดนี้ ยายหนวดสิเก็บใส่ตะกร้าก่อนเด้อ นี่จ้าได้แล้วจ้าถั่วฝักยาวนี่แหละพืชผักสวนครัวเฮา <laughs> มาเก็บบักพริกก่อนบาดนี้เก็บบักพริกกับยายหนวดซะก่อนบาดนี้ เอาไปไว้จัก3 4 5หน่วยไปตำใส่ บักทั่วก่อนนะนี่กำลังงาม โอ้ขึ้นมาจังสีแม่เป็นหน่วยจังสี นี่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอก พริกจินดาบ้านเฮานี่แหละเนาะพริกจินดาบ้านเฮานี่แหละอันนี้ก็ได้ แต่ว่าเลือกเอาแตะหน่วยที่มันบ่เผ็ดเด้อเพราะว่าคู่ที่เจ็ดแล้วกินเผ็ดบ่ได้ <laughs> เลือกเอา <laughs> คันหน่วยใดมันเผ็ดก็บ่เอา <laughs> นี่โอ้งามอยู่ 4 5 6 7โอ้ยกำลังสีแดงนั่นแหละบักพริกก็ได้ โอ้มีแต่หน่วยงามๆเด้อ ปลูกไว้ก็พอได้กินไปสั่นละ นี่ ตำเบิดนี่ก็สิพอดีละพริกหวานเด้อนี่พริกหวานบ่แม่นพริกเผ็ด คันพริกเผ็ดนั่นคู่ที่เจ็ดเราสิกินบ่ได้ <laughs> เห็นบ่นี่งามบ่บาดนี่โอ้ยนี่บักพริกเฮา เอาละละเอาบักพริกก็ได้เอาซ้ำนี่ก่อน ให้มันแดงอีกจักหน่อยก่อน ว่าจะสิมาเก็บใหม่อีก โอ้ นี่ หน่วยใหญ่ๆนี่คันกินกับลาบนี่คำหนึ่งนี่โป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยแหละนี่พอดีเลย ไปเก็บผักบุ้งบาดนี่ยายหนวดจะไปเก็บผักบุ้งอยู่พุ่นก้อนบาดนี่ มาเก็บผักบุ้งบัดนี้นี่สิเอาไปผัดมื้อแลง ผัดผักบุ้งกินกับข้าวสวยมื้อแลงนี่ก็ได้กับตำบักทั่วกับต้มปลา ต้มปลานิล โอ้ยอดงามๆ ผักบุ้งก็ได้ ปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่ดอกจ้า คันบ่ปลูกก็บ่มีแนวที่กินคือว่าหั่นละ <laughs> เก็บเอาจักสี่ซ่าหายอดซะก่อน ถ้าบ่เก็บมันสิบ่แตกยอดเด้ผักบุ้งนี่ก็แปลกก็ได้ ผักบุ้งก็ได้ คือมันสิอันเป็นแก่ไปเลยซะนะเฮาต้องเก็บตลอด นี่เฮาเก็บปุ๊บเพิ่นก็สิปรุงยอดเพิ่นออกมาเรื่อยๆเนาะนี่ก็ได้ เฮาสิเอาไปผัดใส่หมูมื้อแลงนี่ก็ได้ งามบ่งามบ่ นี่ผัดผักบุ้งผู้ใดบ่มีผักบุ้งกินมาเอาเด้อมาเอาน้ำยายหนวดเด้อ มาเก็บเอาไปกินน้ำกัน นี่ก็ได้ โอ้ งามเลย นี่ โอ้แต่ หลุดขึ้นมายอดขาด <laughs> มา นี่ล่ะเก็บผักไปกินยามมื้อแลงก็ได้ หาข้าวหาน้ำหาแนวอยู่แนวกินไปซะละยามมื้อแลงก็ได้ บ่ว่าทางใด นี่ กินกับกู้ที่เจ็ดสองคนนี่โอ้ยต้นเดียวก็พอแล้วนี่กอเดียวนี่ละ เอากอเดียวนี่ก็พอแล้วนี่ เดี๋ยวไปผัด นี่งามอยู่นี่ ผักบุ้งกำลังงามกำลังแตกยอดออกมา ผัดผักบุ้งไฟแดงนั่นแหละนี่ แซ่บๆนี่ นี่เอาแล้วบาดนี้พอแล้ว เอาซ้ำนี่ล่ะซะก่อน เอาไว้กินมื้อหน้านำนี่ ได้มาแล้วอันนี้พืชผักสวนครัวเนาะ มีบักทั่ว บักทั่วก็มีบักพริก อยู่ในนี่ก็มีสิล่ะปลูกไว้เฮาก็ได้อยู่ได้กินเฮาอยู่ซั่นนา ก็คือว่าถ้าเฮา บ่ขี้คร้านเนาะหรือว่าภาษาบ้านนั่นภาษากลางก็คือว่า ไม่ขี้เกียจหั่นล่ะเนาะบ่ขี้เกียจ หาปลูกผักปลูกเหยื่อเอาไว้อยู่ไว้กินจังซี่ก็พอได้กินอยู่แต่ว่าก็ อย่าลืมว่าต้องขอเฒ่าแก่เพิ่นซะก่อนเนาะ บางเทื่อบางพื้นที่เพิ่นก็มีให้จำกัดสินะ ถ้าเฮาขอเพิ่นปุ๊บอิหยังไปแล้วเพิ่นว่าโอเคปลูกได้เด้อหม่องนั้นหม่องนี้จังซั่นจังซี่เฮาก็ขอจังลงมือปลูก แต่ว่าเขาบ่ให้ปลูกอย่างเดียวคืออัน แนวใส่ต้มไก่หั่นละ <laughs> <laughs> กับใบบักกูดเด้อ ผู้ใดมาใหม่ใหญ่รุ่นก็ได้ผู้ใดกำลังสิเข้ามาก็ได้ก็ฝากบอกได้ว่าใบมะกรูดนี้ เขาไม่ให้ปลูกเลยนะถ้าเขารู้หรือว่าเขาจับได้เขาส่งกลับประเทศทันทีเด้อใบมะกรูดเฮาเนี่ย มันบ่คือ เขาว่า มันเป็นตัวแพร่เชื้อราเฮ็ดให้พืชผักของเขาเสียหายว่าซั่น เขาว่าซั่นน่ะมื้อนั้นเขาก็มาหายายหนวดนี่ล่ะ เขาว่ายายหนวดอยู่จักคนอยู่สองคนเขาก็เลยเห็นว่าปลูกผักอิหยังบ่ซั่นยายหนวดก็คนซื่อเนาะเขาเว้าความจริงก็ว่าปลูกอยู่ เขาก็เลยมาตรวจมาเบิ่งนำยายหนวดแล้วก็บ่มีหยังดอก เขาก็ได้ยายหนวดพาเขาย่างไปส้มสวนดอกไม้อยู่แถวพุ่นซื่อๆ <laughs> ไปได้แนวกินแรงแล้วเด้บัดนี้ยายหนวดเห็นบ่นี่ได้ผักบุ้ง ได้บักทั่วได้บักพริกและบาดเนี่ยยายหนวดจะไปเฮ็ดแนวกินแรงก่อนเด้อถ้ากินข้าวนำกันเด้อ จ้านี่ล่ะหมองอยู่หมองเศร้ายายหนวดก็ได้กับคู่ซี่เจ็ด อันนี้ก็รถประจำตัวเด้นี่รถจักรยานคันนี้รถประจำตำแหน่ง พูนสวนผักยายหนวดก็อยู่หลังรถกระบะคันนี้ล่ะสวนผักยายหนวดก็ได้ อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดโรงบ่มกล้วยว่าซั่นเพิ่นว่าหรือจังไดนี่ล่ะเฒ่าแก่เพิ่นก็ยัง บ่บอกบ่หยังอยู่ก็ถามอยู่แต่ว่าเฒ่าแก่เพิ่นก็ว่า สิเฮ็ดโรงบ่มกล้วยหั่นละว่าซั่นแต่จักยามไหนสิแล้วนี่ก็ได้ <laughs> อันนี้ก็หลุมหลบภัยของยายหนวดเด้อนี่เด้อหลุมหลบภัย นี่ หลุมหลบภัยเวลาเพิ่นจุดบั้งไฟกันเนาะยายหนวดก็สิแล่นเข้ามานี่ อันนี้ก็ยังบ่ทันเรียบร้อยดอกแต่ว่าทั้งเทิงเพิ่นติดพลังงานแสงอาทิตย์เบิดนี่ เต็มติดเต็มหลังคาเลยยาวพุ่นละไปฮอดพุ่นละนี่ก็ได้ นี่ละหมองอยู่หมองเศร้ายายหนวดก็ได้ อยู่ตู้คอนเทนเนอร์นี่ละ มี3ห้อง มีแอร์ทุกห้องเด้ออันนี้ไอออฟฟิศเฒ่าแก่นี่ห้องนี่ อันนี้ก็ห้องคู่ซี่เจ็ดนี่ก็มี แอร์คือกันอันนี้ก็ห้องยายหนวด นี่ก็ได้ห้องยายหนวดห้องนอนยายหนวด อันนี้ก็เป็นห้องครัว ห้องครัวยายหนวดตัวนี้นี่ห้องครัว หมองเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ กินเช้ากินแลงเสร็จละนี่ละห้องครัว ห้องครัวยายหนวดก็ได้เป็นจังซี่ละ มีพัดหลอกพัดลมน้ำแดงจักเล็กจักน้อยอันนี้เมนูมื้อแลงนี่แหละเมนูมื้อแลงนี่ มีต้มปลานิล แล้วก็ผัดผักบุ้งแล้วก็อันนี้ตำบักทั่วเก็บมาจากสวนนี่แหละจ้า แล้วก็ยายหนวดสิพาไปเบิ่งคอกเป็ดยายหนวดนำ นี่ละอันนี้ก็สวนกล้วยยายหนวดละนี่ อันนี้เริ่มต้นเนี่ยนี่เริ่มต้น คือว่าจากหัวสวนเนาะ ไป พูนบาทนี่ เบิ่งเอาเด้อยาวบ่ยาว <laughs> <laughs> ความยาว300 เมตรกว่า350 เมตรนี่ล่ะ สวนหนึ่งก็ได้ใหญ่หนวดมี6สวน อันนี้กระมองตุ้มมองโฮมกับพี่กับน้องมายาม ยามค่ำยามมืดแดยามว่างยามหยังก็มาคุยกัน นี่ใหญ่หนวดสิพามาเบิ่งอันไก่คู่ที่7อันนี้ก็ต้นผักกระถินนี่ผักกระถินของใหญ่หนวดนี่ ก็พอได้เก็บกินยอดมันอยู่ นี่ก็ได้กินกับตำบักหุ่ง นี่มา เบิ่งฟาร์มไก่คู่ที่7เฮา บ่ออกมาใหม่ๆนี่ก็ได้แล้วก็ได้ไก่แล้วก็ได้ นี่ ตัวนี้มี10ตัว อีกแม่นึงบัดนี้อีกแม่นึงก็อยู่พี่ อีกแม่นึงก็ได้ ของเรามี2แม่ ไก่ที่ว่าบ่ออกมาแล้วเนาะ ก็อีกหลายเดือนอยู่ดอกตัวสิใหญ่ก็ได้ นี่อันนี้คอกเป็ดใหญ่หนวดนี่ก็ได้ เดี๋ยวนี้มีเป็ดน้อยอยู่19ตัว อันนี้พ่อพันธุ์ อันนั้นก็แม่พันธุ์เพิ่นกำลังอันฟักไข่อยู่ อีกแม่นึงก็อยู่พี่ละอีกแม่นึงก็ได้อยู่พี่ละ คันฟักออกมาอีกรอบนึงก็สิประมาณจัก40ตัวมีอยู่ เต็มคอกพอดีหั่นละนี่ใหญ่หนวดเฮ็ดอ่าง ให้มันเล่นน้ำเด้เป็ดน้อยมันสิได้ใหญ่ไวเนาะอ่างเล่นน้ำอันนี้ก็น้ำอยู่น้ำกิน เติมไว้ให้เป็ดกินตลอด นี่ล่ะเป็ดอันคอกเป็ดใหญ่หนวดก็ได้อันนี้ก็ขอเฒ่าแก่เพิ่นว่าเลี้ยงได้บ่เพิ่นก็ว่าเลี้ยงได้อยู่จ้าว่าซั่น อันนี้ใหญ่หนวดก็เอากล้วยมาให้เป็ดกินนี่ก็ได้ กินดีดีเด้อนี่กินฮอดอันแกนมัน กินฮอดแกนกล้วยกินโอ้กินเก่งกินเก่งเป็ดน้อยก็ได้ กำลังสิใหญ่นี่ก็ได้ นี่ อันนี้พ่อพันธุ์เขา นี่งามบ่เป็ดใหญ่หนวดก็ได้ นี่ล่ะเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงไว้ก็พอได้อยู่ได้กินซั่นล่ะพอได้แบ่งหมู่แบ่งพวกไปเลี้ยงไปอีกต่อไปอีก จ้าอาบน้ำอาบท่าแล้วบัดนี้ใหญ่หนวดก็ได้เตรียมตัวสิเฮ็ดกับข้าวแล้วบัดนี้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาเกือบสิ5 โมงแล้วล่ะเนาะ ใหญ่หนวดสิเว้านิทานอันหนึ่งสู่ฟังเด้อ สำหรับคนที่สิมาใหม่ แล้วก็คนอยู่เก่าก็ดีคือกันนั่นล่ะก็เป็นคติเตือนใจกันไปเนาะว่า หนึ่งสำหรับคนที่สิมาใหม่เด้อก็ให้เพิ่นเตรียมยุกเตรียมยามาเด้อหนึ่งยาแก้ปวดท้อง เป็นยาธาตุน้ำขาว หรือว่าเป็นยาแอนตาซินหรือว่ายาลดกรดแล้วก็เกลือแร่เอาไว้กินยามร้อนเนาะ เพราะว่าทางนี้เวลาร้อนมันร้อนคักเด้ช่วงนี้ละเดือนนี้ละ เดือนมิถุนากรกฎาสิงหาไปถึงกันยาเนาะแล้วก็หลังนั้นก็สิเป็นหน้าฝนไปแล้วบัดนี้ ตุลาพฤศจิกาธันวานี่เข้าหน้าฝนหน้าหนาวเต็มที่แล้วว่าซั่นทั่วไปจนไปถึงกุมภาพู้นแหละหน้าหนาวเนาะ ก็คือว่าฝากฝังแน่คือว่าเอายามานำเด้อเอามาหลายๆโลดสองพลาสเตอร์พลาสเตอร์ติดมือติดแผลเฮานี่น่ะเอามาโลดสี่ห้ากล่องเอามาโลดซื้อมาโลด เอามาไว้หลายๆเพราะว่าใหญ่หนวดเอามาสองกล่องก็บ่พอ ใหญ่หนวดก็ต้องไปขอนำพี่นำน้องเพิ่น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนำหันนะอย่าลืมเด้อว่าฉลากยาต้องเป็นภาษาอังกฤษทุกอย่างเด้อเขาจังสิบ่เอาออกจากกระเป๋าเฮา เพราะว่าถ้าเฮาเอามาจากเมืองไทยมาฮอดประเทศเขาเขาค้นคักเด้เขาค้นคักหลายเติบ แล้วก็เรื่องยานี่ต้องมีฉลากเป็นภาษาอังกฤษกำกับนำเด้อทุกยาเลย ทุกยี่ห้อห้ามใส่แคปซูลมา ใส่เป็นแคปซูลหรือว่าใส่เป็นซองน้อยๆมานั่นบ่มีฉลากกำกับยาเป็นภาษาอังกฤษ เขาลื้อถิ่มเบิดเลย เขาบ่เอาไว้ให้เลย ว่าซั่นทั่วไป เนาะ แล้วก็มีข่าวดีสิบอกทางแคมป์ น้องลิโอ ว่าซั่นทั่วไปเนาะก็มีคนใหม่มา ชื่อน้องมอด อายุก็30ปลายนี่ล่ะ36 35นี่ล่ะคันแม่นเนาะ เมื่อวานยายหนวดก็ไปยามเพิ่นอยู่เป็นคนอำเภอท่าบ่อบ้านเดียวกับยายหนวด เป็นคนบ้านสาวแลเนาะบ้านสาวแลแถวอำเภอโพธิ์ตากเนาะ แม่นอำเภอโพธิ์ตากหรือบ่แม่นอำเภอโพธิ์ตาก ตำบลโพธิ์ตากตำบลโพธิ์ตากบ้านสาวแลแถวไปบ้านกวดโพธิ์ตาลออกไปทางโพนพระบ้านนาสีดาไปทางนั้นเนาะ ยายหนวดก็ไปคุ้นไปเคยอยู่หันอยู่อยู่บ้านสาวแลก็ได้มีพี่มีน้องอยู่หันอยู่ยายหนวดก็ได้ แล้วก็ข่าวไล่ก็คือว่า น้องลิโอบ่อยู่แคมป์วัดป่าแล้วเด้อน้องลิโอก็ได้แล้วก็ได้ย้ายงานไปพุ่นแล้ว ย้ายงานลงไปทางภาคใต้พุ่นละ แล้วก็ได้เชฟต้นแล้วก็ บ่ได้อยู่ทางแคมป์พีละเด้อเชฟต้นก็ได้แล้วก็ย้ายงานแล้ว แล้วก็ย้ายงานออกไปทางพุ่นแล้ว สนะ แล้วบัดนี้ก็ พิจารณากันเอาเด้อสำหรับคนที่สิมาใหม่นำหันก็ได้พิจารณากันเอาว่าชั่งใจเจ้าของให้มันดีๆ ตั้งใจมาเก็บเงินเก็บคำแล้วก็ให้ตั้งใจมาเด้อ อย่าสุมาเสียเวลาถิ่มเด้อตั้งใจมาแล้วก็ มานี่ก็หาเงินหาคำเพราะว่าเฮาเฮ็ดงานหนักเติบอยู่เด้ เจ็บหลังเจ็บแอวยังขึ้นมาเนี่ยโอ้ยากหลายไปหาหมอก็ยาก ซะนะถึกเฒ่าแก่ดีก็ดีถึกเฒ่าแก่บ่ดีก็เป็นอีกอย่างเฒ่าแก่บ่ดีเขาบ่สนใจดอกว่าเจ้าสิเจ็บปวดอีหยังก็แล้วแต่ เขาสิเอางานของเขาอย่างเดียวคือเจ้าเฮ็ดงานให้เขาได้คือว่าโอเค เจ้าสิเฮ็ดอิหยังก็แล้วแต่เจ้าสิกินเหล้าเมาหรือว่าเจ้าสิ ส่วนตัวของเจ้าแหละข่อยบ่รู้แต่ว่า เจ้าต้องเฮ็ดงานให้เขาให้ได้ ถ้าเฮ็ดงานให้เขาบ่ได้เขาก็บ่เอาคือกันซั่นละ คนเฮามีเวลาแค่5ปีอยู่ในนี่5ปี แต่ว่าผู้ใดอยากอยู่อีก อันนั้นก็แล้วแต่ ใจเจ้าของเด้ออันนั้นเด้อ <laughs> แต่ว่าใหญ่หนวดนี่โอ้ยใจหอมๆอยากเมื่อแห้งแล้ว <laughs> เอาเถอะละเดี๋ยวถ้ากินข้าวแลงกับยายหนวดเด้อ ก็มาแล้วคู่ที่เจ็ดเท่าก็ได้โอ้ยข้ายากอยู่แล้วก็ได้ <laughs> ยากหลายเวียกหลายอย่าง มื้อนี้ยายหนวดก็มีนี่ล่ะคือเห็นละ ต้มปลานิ่นเนาะอันนี้ต้มปลานิ่นนี่ ต้มปลานิ่นแล้วก็ ตำบักทั่ว ตำบักทั่ว มีผักกระถินน้ำนี่ของแซ่บของนัวตัวนี้ แล้วก็ ผัดผักบุ้ง นี่ละผัดผักบุ้งเฮา เบิ่งตักข้าวให้ท่านเด้อบัดนี้เหลือเสื้อยัดหมอน
จักเบิดบ่หมดแล้ววะดิ
จักเบิดบ่เบิดละคู่เอ้ยนำเอาเฮา
เหลือจังว่าอิ่ม
เอากินกินกินซะก่อน มากินข้าวนำกันบาดนี้ ฝากบอกคนใหม่ที่กำลังสิมาเด้อเอาอึ่งเอาเขียดมาฝากยายหนวดเด้อ สดเบิ่งเด้อนี่เด้อคู่เด้อ โอ้ ไว้สดร้อนๆมันเย็นก่อนอีหลีตัวเนี่ย นี่ละ หากินข้ามกินแลงกันซุมื้อซุเว้นกันจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ได้ กินดับกินดีก็บ่ได้ดอกแม่นบ่คู่เนาะ
กินบ้านเฮาก็บ่มีเนาะ
แล้วกินบ้านเฮาก็บ่มีแต่กินกบกินเขียดกินอึ่งก็หาบ่มีแล้ว มีหยังก็กินไปซะก่อนหั่นละ นี่ละอยู่กับคู่สองคนก็เป็นจังซี่ละ ขับมาแรงมากกัน มาลองมาแกล้งกันอยู่จังซี่ละสองคน บ่อีหลีก็บ่ไปไสดอก เพราะบางมื้อก็ปิดแคมป์เนี่ย <laughs> ปิดแคมป์เลยว่าซั่นเอาไป
มางมัน
นำเลยนำเลยคู่นำเลยนำเลย นำหัวเลย
นี่แหละมึงแซ่บมัน ซื้อแต่หัวเขาว่าปาดให้
แซ่บเด้ตำบักถั่วก็ได้เนาะ เฮาปลูกก่อนหมู่เด้ เฮาได้กินก่อนหมู่เด้ พอของเฮากินเบิดแล้วเฮาก็ไปหากินของหมู่ต่อตัวบัดนี้ <laughs> ปมเด้ปม <laughs>
ว่ามันสิบ่รอดมันก็รอดของมันอยู่
เออเนาะ ปลูกสามต้นสี่ต้นหนึ่งเนาะขึ้นเสยเนาะเออได้กินของมันอยู่
ตั้งแต่บ่ทันได้หมดหนาวเนาะ <laughs> 3 เดือนก็2ใบจังยัง
ว่ามันสิตายแห้งเบิดแล้วเนาะ สุดท้ายมันก็ขึ้นมาคือเก่าอยู่ ใครอยู่ยังว่า พอได้กินอยู่ ฝากฝังเด้อพอได้สิมาก็ได้เอากบเอาเขียดเอาแก้วปลาแดกบองมาฝากยายหนวดเด้อ เอาเถอะละยายหนวดขอเข้ามาลาโทษเด้อยายหนวดที่ขอกินข้าวกับผู้ที่เจ็ดก่อนเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆบัดนี้ กราบสวัสดีงามๆทุกผู้ทุกคนจ้า